กราบสวัสดีพี่น้องผู้รัก ไม้ใบทุกท่านครับ วันนี้โกสนครับผมโกสนเราพามาดูโกสนครับ ว่าโกสนของเรานั้นเป็นอย่างไรครับ ความสวยความงามเป็นแบบไหน แล้วเลี้ยงดูเขาอย่างไรดีครับ นี่เป็นพันธุ์ใบกลมนะครับผม แล้วก็มีพันธุ์ใบยาวผสมมาด้วยครับ ให้ดูถึงความงามของโกสนครับว่าโกสนเนี่ยสวยงามแค่ไหนครับ เพราะเขาคือราชาแห่งไม้ใบครับ หลายคนนั้นเห็นแล้วก็ลุ่มหลงทันทีครับเพราะสีเขานั้นสวยงามจริงๆเลยครับ กับโกสนสวยๆแบบนี้ข้างหน้านี้ แล้ววิธีการเลี้ยงดูครับผมเราจะเลี้ยงดูเขาอย่างไรมาเราจะพูดให้ฟังครับว่าเขาควรที่จะอยู่แดดแบบไหนให้อาหารอย่างไรครับ อาหารของเขานี่คือปุ๋ยนะ <laughs> เอาแล้วก็น้ำครับผมเป็นส่วนที่สำคัญ และสำคัญยิ่งกว่าครับส่วนแดดนะครับผมนี่ฮะต้นนี้ครับเห็นไหมครับข้างหน้าเนี่ยเป็นพันธุ์กุหลาบครับสวยๆงามๆแบบนี้ครับนะแล้วก็ความงามนั้นไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆกับโกสนครับ เรามีทั้งหมดเป็นร้อยชนิดเลยครับผมนะอ่ะมาฟังกันครับวิธีการดูแลข้างหน้านี้ก็เป็นบุษรินครับผมบุษรินนี่ถ้าเขากัดสีแล้วก็จะเป็นสีแดงสวยงามมากครับผมนะ การดูแลโกสนครับผมเราจะดูแลแบบนี้ครับ หนึ่งครับผมโกสนเนี่ยนะพันใบกลมนี่นะครับหรือเขาบอกว่าไม้นอกนี่ครับให้เราดูแลโดยใช้แดดสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเกินนี้นะครับไม่นั้นใบเขาจะไหม้ได้นะครับนะนี่ก็พันใบยาวครับผมท่าม่วงฮะนะแล้วก็ดอยปุยข้างหน้านี่โอ้โหสวยงามนี่ก็หยาดมณีนะฮะอ๋อ เราใช้เด็ดใช้แดดประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหต้นนี้ไม่พูดก็ไม่ได้แล้วครับนะต้นนี้บางกอกครับผมบางกอกนี่สีสันสวยงามเลยทีเดียวครับนี่เป็นพุ่มใหญ่สูงประมาณเอ่อหกสิบเซนนะครับนะกระถางละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะ สวยงามแบบนี้เอ้าเมื่อไหร่จะได้คุยล่ะฉันรอฟังอยู่ในหัวว่าในหัวว่าจะให้วิธีการดูแลฉันนี่ฉันอยากรู้เอ้านะครับผมการให้แดดนะครับผมให้เราใช้แดดแบบลำไรครับนะถ้าหากว่าใครนะที่อยู่ปลูกกลางแดดนี่แนะนำว่าอย่าให้เกิน สิบเอ็ดโมงครับนะถ้าเกิน สิบเอ็ดโมงไปแล้วน้องไม่ไหวครับเพราะว่าที่เราเลี้ยงนี่นะเราใช้แดดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือหาสแลนห้าสิบมาครับผมกลางนะแต่บ้านพี่น้องทำอย่างนั้นไม่ได้ฉันไม่ได้เลี้ยงไม้เยอะนะฉันเลี้ยงไม้แค่ไม่กี่ต้นเองในหัวแต่ว่าฉันอยากได้นะฉันจะดูแลเขาอย่างไรนะครับผมก็ไว้ที่แดดลำไรครับผมไม่ต้องให้เขาโดนแดดโดยตรงหรือแดดจัดนะครับนะถ้าหากว่าโดนแดดจัดแล้วนี่ใบเขาจะไหม้เขาจะผอมได้ครับผมมิฉะนั้นไว้หน้าบ้านหน้าเรือนดีที่สุดครับผมแล้วคราวนี้การให้น้ำนะครับให้น้ำเนี่ยน้ำเราไม่ต้องลดเยอะครับผมสอง อาทิตย์ละสองครั้งนะครับผมอาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้งก็พอนะดูว่าเขาชื้นๆนะทำไมไม่ให้น้ำเยอะครับเพราะไม่ให้น้ำเยอะเนื่องจากว่าครับ เขาจะแฉะนะพอแฉะนี่ใบจะร่วงและเสียหายได้ครับเราก็ต้องดูแลอย่าให้ใบเขาร่วงเพราะว่าเราจะเป็นไม้โชว์ใบครับถ้าน้ำเยอะเกินไปใบเขาจะเสียหายครับนะเรามีตั้งแต่ราคานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึง อ่าสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับดูได้เลยนะแอดไลน์ตามเบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ ได้เลยครับผมนะใครที่โทรมาเบอร์นี้หรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้ครับผมเรามีหลากหลายแล้วก็ส่งรูปให้ดูกันทางไลน์ก่อนนะเดี๋ยวนี้คนทุกคนมีไลน์ลูกหลานมีไลน์ก็บอกลูกหลานเอ้ยมึง add ไปให้หน่อยวะนี่ฮะต้นนี้ก็เป็นกุหลาบเห็นไหมฮะสวยงามแบบนี้ครับผมนะกุหลาบสวยๆเลยครับกุหลาบนี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับจากสองร้อยยี่สิบนะนายหัวให้หนึ่งร้อยเก้าสิบปอนะต้นสูงประมาณสามสิบเซนเลยทีเดียวสวยงามแบบนี้ครับผมนะกุหลาบครับผมนี่ฮะตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับผมข้างหน้านี่นะสวยงามแบบนี้ครับนะแล้วแต่เลยว่าใครจะเอาแบบไหนครับนะเราก็มีให้หมดครับที่นายหัวเมื่อกี้เราได้อะไรไปแล้วบ้างนะเราได้เรื่องแดดไปแล้วครับผมนะให้แดดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าเกินนั้นนะเขาชอบแดดลำไรเดี๋ยวสีเขาออกเองครับไม่เป็นไรสองครับให้น้ำไปแล้วสามครับก็คือปุ๋ย ปุ๋ยที่เราใช้นะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะสิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหกนะได้หมดครับนะแล้วก็ถ้าปุ๋ยที่ดีครับต้องกลางและหลังสูงตัวตัวหลังนี่สูงดีตัวกลางนี่เราไม่เน้นแต่ว่ามันต้องมาพ่วงกันใช่ไหมเราให้ปุ๋ยตัวหลังนี่สูงยิ่งสูงยิ่งดีครับผมเพราะว่าอะไร เพราะสีมันจะออกครับพอสีออกนี่มันสวยทันทีครับผมนะเหมือนของเราเห็นไหมครับ แดงสดใสเลยทีเดียวครับผมนะสีนี่ออกยิ่งออกสียิ่งสวยนะเพราะว่าไม้นี้เป็นไม้ใบนะไม้ใบที่โชว์สียิ่งกัดสียิ่งสวยครับนะมิฉะนั้นครับให้ตัวหลังนี่สูงไว้ก่อนครับโดไปเลยนะข้างหน้าเนี่ยที่นายหัวใช้อยู่ก็คือ สิบอ่าสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบหก สิบหกหรือไม่ครับแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้ครับผมแบบนี้ให้ตัวหลังสูงนี่แล้วสีมันจะออกสีมันจะกัดสวยแบบนี้เลยครับผมการันตีได้ทุกคนก็ปลูกได้ครับแล้วก็สวยงามเหมือนนายหัวได้เอานายหัวขอเบอร์โทรทีที่นายหัวพูดมาฉันอยากจะซื้อแล้วเอาจดเลยครับจดจดหาปากกามาจดได้เลยครับศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับ ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับตามเบอร์โทรนี้กิ้งกันมาได้เลยครับจะมีออเปอเรเตอร์สาวสวยนะรับสายหวัดดีข้าวอ่ะเอาตามนั้นเลยนะ <laughs> บอกว่านี่สวนนายหัวหรือเปล่านี่ฉันจะซื้อต้นไม้นะแจ้งเขาได้เลยเดี๋ยวเขาให้ราคาพิเศษเองแหละ <laughs> นะครับผมเพราะว่าเรานั้นมีความสวยความงามมากกว่าครับนะแล้วก็วิธีการดูแลให้แบบนี้ตลอดครับผมใครที่สนใจไม้นะครับกดติดตามนายหัวมหาชัยไว้แล้วเราจะลงคลิปใหม่ๆสวยๆแบบนี้มาให้อีกครับผมนะใครที่สนใจต้นไม้เหมือนที่บอกครับโทรหาได้เลยนะฮะนะและวิธีการปลูกวิธีการดูแลนะครับเราจะอัปเดตนะครับผมให้ท่านนั้นอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งครับผมกดติดตามไว้ครับเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ